สวัสดีครับสำหรับวันนี้ในมือผมก็คือเป็นแก้วเก็บความเย็นนะครับของ TYESO ในมือของผมนี้เป็นรุ่นที่ 1,200 ml 1.2 ลิตรนะครับซึ่งเก็บความเย็นได้ ยาวนานมากๆเขาก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะฮะ นี่ เก็บได้นานจริงๆก็คือ เวลาเรา ไปเที่ยวหรือว่าไปออกกำลังเล่นกีฬานะแล้วก็ ใส่น้ำแข็งเอาไว้สำหรับสแตนเลสตัวนี้ก็เป็นเกรดที่อาหารโดยตรงนะ นี่ อันนี้สีเลมอนนะครับสีสวย ดูข้างในกัน ข้างในมันก็จะมีเอกสารแนะนำผลิตภัณฑ์ของเขาอะครับ แบบนี้ นึกถึงเวลาเราไปเที่ยวนะครับเราก็เก็บ ใส่น้ำแข็งเครื่องดื่มแล้วก็ พกเอาไปด้วย ก็จะ มีน้ำเย็นๆไว้กิน ตลอด ระยะเวลาการเดินทางหรือแม้กระทั่งเวลาไปออกกำลังกายไปเล่นฟุตบอล ไปเรียนรอดอหรือไปเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะมีน้ำหรือไปโรงเรียนก็ตามแต่ก็จะมีน้ำเย็น ไว้สำหรับดื่มตลอดวันนะครับมันเย็นนานมาก ข้างในมันก็จะมีเครื่องหมายเขาเขียนว่าอะไรไม่รู้แต่อันนี้มันเป็นเครื่องหมายที่แสดงว่า เป็นเกรด สำหรับอาหารโดยตรงซึ่งมีความปลอดภัยสูงนะครับ ส่วนฝาตัวนี้ เดี๋ยวประกอบเข้าไปก่อน ซื้อก็เอาของแท้นะครับคุณภาพจะดี เนี่ยมีหูหิ้วแบบนี้ด้วยหิ้ว แล้วก็เปิดกินแบบนี้ ไม่ต้องกลัวฝาหายเห็นไหมฮะ มันก็จะมีซีล ยางกันรั่วกันซึมแบบนี้ช่วยให้เก็บความเย็นได้นานนะครับ เห็นไหม ปึ๊บ บิดปั๊บ นี่ สะดวกครับ ส่วนสีที่มีให้เลือกก็นี่ครับ มีอยู่ทั้งหมด8สีด้วยกัน มันมีอุปกรณ์เสริมด้วยนะครับไอ้รุ่นนี้ 1,200 ml ก็40 ออนนะครับ40 ออน พอดีเลยแหละ เดี๋ยว รอบหน้า จะลอง ไปเที่ยวหรือไปสนามบอลไปเตะบอลก็ จะลองบรรจุ แล้วก็จะถ่ายคลิปเก็บมา ให้ชมนะครับว่า น้ำแข็ง แล้วความเย็นที่ ใช้เวลาใช้งานจริงกลางแดดร้อนๆมันจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนนะครับ แต่ผมชอบนะเนี่ย เวลาขับรถไปเที่ยวก็เหมือนกัน โอเค ปึ๊บเรียบร้อย เก็บอย่าลืมนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ